สวัสดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ แล้วก็สวัสดีคนที่ดูทาง YouTube ช่องความรู้ฟรี แล้วก็สวัสดีคนที่ดูทาง Facebook ชื่อ Facebook ว่าเนื้อหาคณิตศาสตร์ความรู้ฟรีนะครับ อ่ะก็ขอสวัสดีทั้งสอง สองช่องทางเลยนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของเลขยกกำลังกันนะครับอ่ะฮะเรามาดูกันครับว่าเลขยกกำลังเนื้อหาเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับเลขยกกำลังก่อนนะครับ สมมุติเราเขียนมาครับว่าให้ a ยกกำลัง n ครับ a ครับมันคือฐานครับ a คือฐานครับ ส่วน n คือเลขชี้กำลังครับโอเคไหมโอเคนะครับ ซึ่ง a เรายกกำลัง n เนี่ยครับ หมายถึง a คูณ a คูณ a คูณแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ คูณไปจนถึง a ตัวสุดท้ายครับ ก็คือคูณกันทั้งหมด n ตัวครับโอเคนะครับ อ่า เรารู้ความหมายของเลขชี้กำลังแล้วนะครับ อ่ะ เอาตัวอย่างละกัน เอาเป็น สาม ยกกำลัง ห้า ละกันนะครับ สาม ยกกำลัง ห้า ครับ หมายถึง สาม คูณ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  สาม แบบนี้ครับ ก็คือ สาม คูณกัน ห้า ครั้งนะครับโอเคนะครับ เข้าใจไหมครับ อ่ะ สมมุติครับเป็น สี่ ยกกำลัง สาม นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า สี่ คูณ สี่ คูณ สี่ นี่ครับ ก็คือ สี่ คูณกัน สาม ครั้งนะครับโอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ อยากให้ท่องนิดนึงครับ เพื่อที่จะได้จำได้นะครับ อยากจะให้ท่องเลขชี้กำลังนิดนึงครับ จะได้แบบรวดเร็วครับ จะได้เห็นปุ๊บแล้วก็จะได้ตอบปั๊บนะครับ อ่ะ อ้าวนะครับอ่ะ ท่องที่อยู่ตรงหน้าได้ไหมครับอ่ะ ท่องพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม สองกำลังหนึ่งเป็นสอง สองกำลังสองเป็นสี่ สองกำลังสามเป็นแปด สองกำลังสี่เป็นสิบหก สองกำลังห้าเป็นสามสิบสอง สองกำลังหกเป็นหกสิบสี่ สองกำลังเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองกำลังแปดเป็นสองร้อยห้าสิบหก สองกำลังเก้าเป็นห้าร้อยสิบสอง สองกำลังสิบเป็นหนึ่งพันยี่สิบสี่ สามกำลังหนึ่งเป็นสาม สามกำลังสองเป็นเก้า สามกำลังสามเป็นยี่สิบเจ็ด สามกำลังสี่เป็นแปดสิบเอ็ด สามกำลังห้าเป็นสองร้อยสี่สิบสาม สามกำลังหกเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ห้ากำลังหนึ่งเป็นห้า ห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้า ห้ากำลังสามเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้ากำลังสี่เป็นหกร้อยยี่สิบห้า ห้ากำลังห้าเป็นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้ากำลังหกเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า เจ็ดกำลังหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดกำลังสองเป็นสี่สิบเก้า เจ็ดกำลังสามเป็นสามร้อยสี่สิบสาม เจ็ดกำลังสี่เป็นสองพันสี่ร้อยเอ็ด สิบกำลังสามเป็นพัน สิบกำลังสองเป็นร้อย สิบกำลังสี่เป็นหมื่น สิบกำลังหกเป็นล้าน สิบกำลังห้าเป็นแสน สิบกำลังเจ็ดเป็นสิบล้านนะครับอ่ะ ให้ท่องแค่นี้ครับอ่ะท่องข้างล่างครับ สิบสองกำลังสองเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสามกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า สิบสี่กำลังสองเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก สิบห้ากำลังสองเป็นสองร้อยยี่สิบห้าครับ ซึ่งสิบสองยกกำลังสองครับมันก็คือสิบสองคูณกันสองครั้งครับก็คือสิบสองคูณสิบสอง ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับแล้วก็ สิบสามยกกำลังสองครับมันคือสิบสามคูณกันสองครั้งครับก็คือสิบสามคูณสิบสามได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้า สิบสี่ยกกำลังสองครับมันก็คือสิบสี่คูณกันสองครั้งครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแล้วก็สิบห้ากำลังสองเป็นสองร้อยยี่สิบห้าเนาะก็เป็นสิบห้าคูณกันสองครั้งนะครับ มีแถมอีกสักหนึ่งตัวนะครับ เอาเป็นยี่สิบห้ายกกำลังสองครับจะได้เป็นหกร้อยยี่สิบห้านะครับก็คือ ยี่สิบห้า คูณยี่สิบห้านะครับก็จะได้เป็นหกร้อยยี่สิบห้า นะครับโอเคไหมครับ อ่ะ ท่องบ่อยๆเดี๋ยวก็จะจำได้เองนะครับ อ่ะ มาต่อของเรากันนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า สามยกกำลังห้าคือสามคูณกันห้าครั้ง ส่วนสี่ยกกำลังสามคือสี่คูณกันสามครั้งนะครับ อ่ะ แล้วมันได้เท่าไหร่จำจำได้ไหมครับ สามยกกำลังห้าได้เท่าไหร่นะ ที่เราท่องไปเมื่อกี้ครับจำได้ไหมครับ อ่ะ สามกำลังหนึ่งเป็นสาม สามกำลังสองเป็นเก้า สามกำลังสามเป็นยี่สิบเจ็ด สามกำลังสี่เป็นแปดสิบเอ็ด สามกำลังห้าเป็นสองร้อยสี่สิบสามนะครับ อ่า หมายความว่าอะไร เราดูตรงนี้ก่อนครับ อันนี้สามคูณสามมันก็จะได้เป็นเก้านะครับ แล้วเก้าคูณสามอีกทีมันก็จะได้เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดคูณสามอีกทีนะครับ ก็จะได้เป็นแปดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็แปดสิบเอ็ดคูณสามอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะได้เป็นสองร้อยสี่สิบสามนะครับ อ่า แล้วอย่างสี่ยกกำลังสามเป็นเท่าไหร่รู้ไหมครับ อ่ะ วิธีการนะครับก็คือนี่ครับ ก็สี่คูณสี่จะได้เป็นสิบหกนะครับ แสดงว่าสี่ยกกำลังสองของเราเนี่ยครับ ก็จะเท่ากับสิบหกนะครับ แล้วสิบหกคูณสี่อีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นห้าสิบหกนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นครับสี่ยกกำลังสามจะเท่ากับห้าสิบหก แบบนี้พอเข้าใจไหมครับ อ่ะ พอเข้าใจเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังทั้งสิบสมบัตินะครับ จะเป็นยังไงรอติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ